ถ้าต่างคนต่างเงียบทำยังไงดีคะ1ครับ คุณห้ามทักไปเด็ดขาดครับ2ครับ ในขณะที่คุณเงียบ แต่ชีวิตของเราจะต้องเสียงดัง หมายความว่าถ้าคุณอยากให้ต่างคนต่างเงียบ แล้วอีกฝ่ายจะต้องลดอีโก้กลับมา เขาจะต้องเห็นว่าชีวิตของคุณกำลังเป็นขาขึ้น สิ่งนี้จะทำให้คนรู้สึกเสียดายครับ และมันจะเริ่มเสียใจครับ คำถามคือวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตให้อีกฝ่ายเสียดาย หรือคุณกำลังใช้ชีวิตให้อีกฝ่ายสมเพชเวทนา 3ครับ คุณจะต้องโชว์ชีวิตที่มีตัวเลือกครับ โชว์ชีวิตที่มีตัวเลือกหมายความว่าอะไร คนคนหนึ่งมันเลือกที่จะเงียบใส่คุณเนี่ย เพราะมันเห็นว่าเดี๋ยวคุณก็ง้อ เดี๋ยวคุณก็ตาม คุณไม่มีทางไปครับ เพราะเขาอ่านเกมคุณออกครับ แต่วิธีการเดินเกมของเราคืออะไรครับ คุณต้องเริ่มที่จะออกสังคมได้แล้วครับ อันเนี้ยถ้าคุณโชว์การเข้าสังคมตอนนี้คุณกำลังจะเป็น winner ครับ คุณกำลังจะชนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่น แต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ ครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับ ราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ 10 ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย